ซาบซึ้งยังไงครับรู้สึก
มองอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่าง
วิชาคนครับคุณคิดยังไงบ้างครับ กับปราสาทแห่งนี้คุณ
ยืนกับยายอาร์ตไม่รู้เรื่องกันทั้งคู่
ไม่รู้เรื่อง
เรียนมา
คุณได้เกรดอะไร
ได้เอ
เอ
คุณได้เอมาด้วยนะครับ
<laughs> เนี่ยเอกันหมดเนี่ย
คนนี้ได้บีบวกเองนะจริงๆอ่ะ
ตอนเนี้ยเขาให้ดูอะไรไม่รู้เรื่อง ลองดูยายบุ๋ยยายบุ๋ยแบบปวดตาแล้ว
คุณมีความรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับปราสาทพิมายมากขึ้นไหมครับ
ไม่
ผมว่านะมันจะเป็นของแท้แน่มันไม่ใช่
แต่กูว่าตรงนี้ไม่ใช่ของแท้แน่ๆ กำลังจะไปออฟฟิลกันนะครับ นั่งรอเพื่อนๆอยู่เก็บของมาแล้ว กล้องพร้อมกล้องพร้อมมาแล้วอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแก๊ง ออกจากกอล์ฟวิวกันไปเลย อยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับวันนี้
ยาแก้ไอ
มาพร้อมกันแล้วครับ มากันเยอะแล้ว วันนี้คนนี้สอบมากครับจริงๆเพราะว่านางเจ็บคอ
พูดไม่ได้
ก็ตดแทนจ่ายเพิ่มมา40และอีฟ
จ้ะ
จ่ายเพิ่มมา
ทวงตังแต่เช้า
อะไรนะ
นกจ่ายแทนเราไปยัง
ยังเลยจ้ะ
ยังเลยใช่ปะ
เฮ้ยกล้องใครอ่ะ
นกจ่ายไป
กูจัดเต็มกล้องทุกงาน เป็นไงครับวันนี้มีงานไหนที่มึงเคยใส่เสื้อเชียร์จริงๆบ้างไหมครับ
อ๋ออยู่บ้านอ่ะ
ฮะ
บ้านอ่ะไม่ได้ใส่อ่ะ
นี่ไงเสื้อเชียร์นี่ก็เสื้อเชียร์
ยังไงครับไม่ยังไง
ง่วงค่ะ ไม่หายเลย
เมื่อคืนไปไหนมาทำไมถึงง่วงอ่ะวันเนี้ย
สวดมนต์ใช่ไหมคะ
มีสวดมนต์น่าจะมีพลังเพิ่มสิเพื่อนสวดมนต์ให้อ่ะ
เออ
รถกำลังจะออกกันนะครับโอเคครับยังไงครับยังไง
อะไรอ่ะ
กำลังจะไปไหนครับ
ไปพี่ไม้
อาจารย์ปริ้นกระดาษแจกบึ้มมาก
เอาไหมเอาแต่วันไหนก็ได้ เอาแต่วันไหนก็ได้กลับมาก่อน
เดี๋ยวนอนให้
ครับ ยาดา ใช่เวลาถ่ายรูปไหมยาดา
ใช่
นี่คือคิวปลอมหรือเปล่า ยาดาคิวปลอม
คิวมาเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปค่ะถ่ายวิดีโอ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ยังไงครับยังไง
ยังไงล่ะคะเราพกมาด้วย3 เล่มค่ะ
ยังไงครับยังไง
พันคออยากเอาคอออกมาเกา
พันคอ
เล่นเกมหนุกมาก
หน้าแชล่มยังเธอวันนี้อะไรนะ
เล่นเกมหนุกมากเลยค่ะ
หน้าแชล่มจัง
หน้าแชล่ม ไอ
เป๊ะไหมครับวันนี้เป๊ะไหม
ประสบไหมคะ
ประสบ ยังไงครับยังไงถ่ายวิดีโอจ้ะพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ยังไงคะยังไงกองเขากองเขา
จัน900ดอกจัน01สี่เหลี่ยม
ขวัญจิรา
บิ๊กเมาเทน4ค่ะ
ยังไงครับวันนี้
ไปเจอกันบิ๊กเมาเทน
ง่วง
พร้อมค่ะ
หน้าเป๊ะไหมวันนี้
ไม่เป๊ะแต่พร้อม
เป๊ะเปียะอันนี้ไม่ใช่เป๊ะอันนี้เปรี้ย นี่
วันนี้อะฮะผมว่าจะไป ตีเมือง
คุณเช็คมายัง
โคราชซะหน่อย
คุณเช็คมายัง
จะโดนเขมรตี
วันนี้ผมจะไปตีเมืองโคราชซะหน่อยครับ ไปทะลวงค่าย ไปทะลวงค่าย เมืองโคราช
ถูกมาก พูดกับกล้องหน่อยครับ ขายของหน่อยขายของหน่อยเร็ว อ่ะลอง present ว่าข้าวนี่มันอร่อยยังไงลอง present ดิ แล้วนี่เอาอะไรมาอ่านครับ
เขาปิด
คือมันสนุกนะเว้ยแต่กูไม่ชอบปกมันอะเล่มใหม่
ไม่เป็นไรหรอกกูทำใจรับได้เว้ย
ฟิลปีนี้ท้องไหมครับ เอาฟิลปีนี้ท้องไหมครับ
ไอพี่ฟูเดย์เฮีย ท่านแรงเรา มาเอาบอยมากรกับอีน้อง พี่น้องอ่ะบอย
รู้สึกไงที่ไม่ต้องอยู่ห้องแลบครับวันนี้
อะไรนะ
รู้สึกไงที่ไม่ต้องอยู่ห้องแลบครับ
สบายสบาย
หลังจากไม่ได้จับกล้องมา4 เดือนรู้สึกไงบ้างครับ
2 เดือนเถอะ
2 เดือนได้เหรอพร้อมไหมวันนี้พร้อมไหม วันนี้พร้อมไหม
พร้อม วานซ้อมแล้ว ก็เป็นลุย
นางซ้อมแล้ว เมื่อคืนนะครับชวนไปกำกึ่งไม่ไปนะครับเมียผม
ไม่ใช่เมียคุมครับคุมเมียอยู่
นี่ครับผู้มีพระคุณของผมในการสอบผ่านฟิสิกส์ในปีนี้นะครับ อยากกินอะไรบอกมาเลยแต่ขอเป็นงบเดือนหน้านะงบเดือนนี้หมดแล้วส้มตำจัดให้เลยพี่
กูเจ็บนิ้วนะ
ใช้นิ้วทำอะไรใช้นิ้วทำอะไรดีกว่า
นิ้วกูบวมเจ็บ
โดนอะไรมา
ไม่ต่อยคน
มาแวะปั๊มกันนะครับ พวกที่นั่งรถตู้หน้าหมันไส้มาก น้อย
จ้าสวัสดีไม่เจอกันเลยอ่ะ
ไม่ยอมนั่งรถบัสกับเรา
สวัสดี ไม่นั่งแทน
วันนี้ก็มารับหน้าที่แทนแขมๆนะครับ
กูฝากกล้องไว้มัน
ฝากกล้องไว้นี่แล้วก็ต้อง
สวัสดี อ้าวไม่ออกกล้อง
เฮ้ยกูได้มีรูปในกล้องตัวเองมาแล้วเว้ย
เล็กๆข้างล่าง
ตอนนี้เราอยู่ในเมืองเสมาอยู่ตรงไหนวะ
ข้างล่างเนี่ยเราเห็นในรูปเนี่ย
เปิดดิ
กูเปิดนะ
ในเมืองเห็นไหม
อ๋อ
ตะกี้เข้ามา
ความรู้หน่อย
นี่
เปิดหน้าเมืองเสมาดิ
เปิดดิเมืองเสมา เมืองเสมา
แม่เย็ด ปลายมึง
นี่ไง
มีคูน้ำแล้วก็มีกำแพงเมือง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ครับนั้นเนี่ยอันนี้คือคูเมือง
อ๋อ
รอบเล็กนี่แหละ
ตรงไหนวะเนี่ย
เสร็จแล้วรอบใหญ่เนี่ยนะฮะที่เป็นตัวเมืองที่เป็นเมืองโบราณหรือชุมชนโบราณเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าคน
รู้สึกเหมือนมาเวียงตูมตาม
ตรง
หักล้างถางพงนะฮะปลูกข้าวโพดปลูกไอ้โน่นไอ้นี่เนี่ยมันก็เลยเป็นป่าเล็กๆเงี้ยแต่สมัยก่อนมันเป็นป่าทึบหมดเลยมีทั้งเสือมีทั้งงูมีสัตว์ร้ายต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนจะมาอยู่รวมกันได้เนี่ยก็ต้องขุดคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบตัวบ้าน
ตกใจ ถ่ายติดว่ะ
นึกออกเพื่อจะไม่ให้ไอสัตว์ร้ายมันกระโดดข้ามมาได้เสือข้ามมาไม่ได้อะไรต่างๆงูเลื้อยว่ายน้ำมาไม่ได้ให้มันกว้างพอสมควรทีนี้ดินที่ขุดเราไปไหน
นะครับ ตั้งใจฟังเดี๋ยว
เขาก็ต้องเอามาถม นะมันก็เลยกลายเป็นกำแพง
ตอนนี้จะไปไหนเนี่ย
ไปดูพระนอนครับ
พระนอน
วัดนอนวัดอะไร
วัดศักดิ์สิทธิ์กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
วัด
วัดธรรมจักรเนี่ย
เห็นไหมมันก็รู้
เออ
ใช่ใช่
นี่
ทำไม
แล้วคือแบบตอนนี้พวกที่อยู่รถตู้เว้ย มาอยู่กับเราหมดเลยเพราะว่าตอนนี้รถตู้พากวางไปส่งกวางไม่สบาย
แล้ว แล้ว
วางเป็นไร
กวางหน้าซีดมากเป็นอะไรนะอาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษ
น่าสงสารจุงเบย
กันน้ำท่วม
กำแพงดินต้องดู
กันน้ำท่วมหรือเปล่า
กันน้ำท่วม
เลยนะต้องเจาะลงไปแล้วจะเห็นเลยนะ
เห็น artifact
เห็นดิน
artifact
เออ
ก็คือ
คืออะไรแน่นอน
มันจะเป็นลักษณะที่แบบ รู้อ่ะรู้เป็น
เศษสิ่งของที่คนประดิษฐ์
กล้วย ใช่ฮะ
artifact
มึงรู้จักปะล่ะ artifact อ่ะ
รู้จักดิ
คืออะไร artifact
เศษสิ่งของที่คนสมัยนั้นประดิษฐ์เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
หลับกันหมดแล้ว อาปากหวอเลย ในขณะเดียวกันนะครับเชียร์คนนะครับ หลับกันทุกคน ส่วนข้างล่างเขากำลังเมาส์กันอยู่
ไหนอะตอนนี้เนี่ย
ถึงแล้วครับถึงแล้วลงมาเลยครับ
วัดอะไรวะ
วัดธรรมจักร
วัดธรรมจักร
วัดธรรมจักรเมื่อกี้นะ
เสมาราม
กูก็จำไม่ได้สักทีพูดสามรอบเนี่ยจำไม่ได้ชื่อวัดเนี่ย วัดเสมาเอ้ยวัดธรรมจักร ลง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  ลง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 
ไก่ ฝาขาว
ว้าวเป็นไงครับเป็นไงวันนี้
ร้อนมากสนุกมากเลย
โคตรร้อนอ่ะวันนี้
อยากให้เข้าที่พักเร็วๆจุงเบย
<laughs> จุงเบอร์
รู้สึกร้อนจุงเบย เฮ้ยแป้งสวยอะลูกนะ
อยากกินกล้วย
อาร์ตี้ครับเป็นไง
อยากกินกล้วยค่ะ
อยากกินกล้วยอะไรอยากกินกล้วยฮะ
กล้วยทอด
กล้วยทอดนะ
ปรากฏไม่มีกล้วย ไม่มีกล้วยอ่ะ
<laughs>
รู้สึกไงที่ได้กลับมาเห็นร่างตัวเองอีกครั้งในรอบ 1,000 ปีครับ
ตอนแรกจำไม่ได้
จำไม่ได้นะ
พอเถอะ
เฮ้ยกังนำตายเฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทหิน
พิมาย
อยู่ที่เขาเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในสุดแล้วเขาบอกว่าเป็นสถานที่เทพเจ้านะครับ
ตรงนี้จะเบียดทำไม
โพดเส้นผม เพื่อนๆเขาฟังกันอยู่ไปดูเพื่อนๆฟังกัน
นั่นทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ทำอะไร
ทำอะไร
นะคะ ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่
คุณซาบซึ้งยังไง
มองอะไรไม่รู้เรื่อง
คุณครับคุณคิดยังไงบ้างครับ
ยืนกับยายอาร์ตไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เรียนมา
คุณได้เกรด
ได้เอ
เอ เนี่ยเอกันหมดเนี่ย
บวกเลยนะจริงๆครับ
ตอนนี้เขาให้ดูเลยไม่รู้เรื่อง ลองดูยายบุ๋ยยายบุ๋ยแบบปวดตาแล้ว
มันเหลี่ยมเกินไป
แล้วดูแต่ละอันไอ้ที่มีป้ายอ่ะ
เดินเดิน
ไม่รู้แบบไม่อันนี้ไม่ได้พบที่นี่ไม่อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วแม่งก็แบบเขียนเฮียมั่วๆสัตว์แล้วมันขึ้นไปเรียง มึงเรียงมั่วมึงดูดิ มันเป็นลายเดียวกันยังไงวะ
บางส่วนนะดูเป็นลายแดงแต่บางส่วนก็ดูไม่ใช่หรอ
เอาจริงป่ะคนสมัยก่อนเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดซับซ้อนขนาดเนี้ย
กูอยากทำก็ทำนี่ก็มันโอ๊ยฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความจริงก็มันสวยดีก็ทำสวยดีก็ทำแค่นั้นเอง
บอกเขาให้ไหม
ใส่บ้างใส่บ้าง
ถ้าเดินวนครบอีก2 รอบเนี่ยเอาเวลาขึ้นเลย อีหนึ่งพูด
อีนี่ตัวคิดเลยเนี่ย อีนี่ตัวคิดเลย ไม่ใช่ ยังไงวันนี้ยังไง แล้ววันนี้เราจะไปไหนต่อรู้ป่ะ ไปที่พักนะเราพร้อม พร้อมจะไปแล้ว ไม่เล่นน้ำไม่เล่นดุ้งเลยใครมาใครเอาเล่งดุ้งมา เรารู้ได้ไงจะเล่นดุ้ง โจมา เย้ คืนนี้ไม่ได้เสีย ลูกน้ำจดอะไรบ้าง
เยอะเลย
เยอะเลยอะทำไมเยอะจังวะตอนนั้นไม่มีเลยวะ
น้ำ เราฟังอย่างเดียว
เดี๋ยวต่อไปจะให้ชมเป็นตัวแทนของนักศึกษานะคะ ในการกล่าวขอบคุณพิธีกรค่ะ
แค่ถือ
มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะต้องขอขอบคุณพี่วิทยากรนะคะที่พาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาสถานอย่างละเอียดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ชักภาพชักภาพหนึ่งสองสาม
เปิดแฟลช
ที่เรามาซื้ออะไรอ่ะ
หอยทอด
หอยทอดหอยทอดจากเมืองโคราช หรือบุรีรัมย์วะอัง
คะ
เราอยู่บุรีรัมย์หรือโคราชวะ
โคราชค่ะ
โคราชอยู่ใช่ไหม
หอยทอดโคราช
พรุ่งนี้เราจะไปปราสาทพนมรุ้งที่บุรีรัมย์ค่ะ
อะไร ยังงงงเลย <laughs> จังหวัดไหนเป็นจังหวัดไหน
มาจนจบแล้วจะกลับไปนอนแล้วค่ะ
<laughs>
3ห่อธรรมดาค่ะ
แล้วก็สองห่อธรรมดากรอบๆสองห่อ
หอยทอดธรรมดาด้วยซีฟู้ดค่ะ
หอยกินหอยธรรมดานะ
หอยธรรมดา แม่หอยธรรมดาปะ
ตอนนี้เรา มารอประชุมตอนเย็นกับอาจารย์นะครับ เพิ่งเล่นน้ำกันเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย ทุกคนมีโลกส่วนตัวนะครับ <laughs> มีโลกส่วนตัวกับโทรศัพท์มือถือกระทั่งอภิวิทย์นะครับเพิ่งถอยออกมาสดๆร้อนๆเขาก็เริ่มมีโลกส่วนตัวแล้วเหมือนกันแต่ก่อนไม่เคยมีนะครับ
บ่นเหี้ยอะไรของมึง
<laughs> กูพูดกับตัวเองทำไมอะ
โอ้ย
น่า ซ้ายซ้าย หน้าจริงนะครับตอนนี้หน้าจริงหน้าจริงแต่ทุกคนเขียนคิวนะครับ <laughs> ยังไม่อาบน้ำนะครับ
สดค่ะ น่าสดได้กว่านี้
<laughs> แล้วตอนนี้เรามาแวะกินข้าวขาหมูครับเป็นวันที่2ของการมาข้าว
ร้านข้าวขาหมูอย่างเดียวเหรอ
เขาบอกเป็นข้าวขาหมูไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ข้าวขาหมูที่ดังที่สุดนี่ไงลักษณะขาหมู เรากินข้าว แวะกินข้าวขาหมูนะวันนี้พี่เพชรพร้อมเข้ากล้องไหม ยังไงครับวันนี้
รู้สึกกระปี้กระเป๋าอะค่ะ
แต่ละคนแต่ละคน แต่ละคนหน้าโคตรป่วยเลยใช่ไหม คนป่วยของผมไหนดูดิ
ไม่เอาเจ็บ
วันกับข้าวมื้อนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อนึกว่าทานก็อร่อยมั้งคะ <laughs> ไม่อร่อยเท่าไหร่
ไม่ชอบเหรอว่ามันก็อร่อยนะ
เพราะว่าเธอกินหมูในจานเราไปหมดเลยไงเราเลยไม่อร่อย
ก็เธอบอกเธอไม่กินนะ อังล่าอร่อยไหมมื้อนี้ ทำไมไม่ชอบกันเลยอ่ะเราว่ามันอร่อยนะ
ตั้งแต่มาทริปนี้ถามว่ามีกับข้าวอันไหนที่ประทับใจบ้าง
ไม่มี
ไม่มีเลยข้าวเซเว่นประทับใจที่สุด